เรียนอาจารย์ที่เคารพครับ สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมศักดิ์ ศรีทัยแก้วครับ วันนี้ก็จะนำเสนอใน Thesis Proposal นะครับ ในชื่อข้อการพัฒนาแอปพลิเคชันติดตามและประเมินผลแผนการดำเนินโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตด้วยแพลตฟอร์ม LightCode นะครับ ก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์วิทิศักดิ์ทับยังนะครับ หัวข้อการนำเสนอนะครับก็คือ หนึ่ง คือความสำคัญและที่มาของปัญหาครับ สอง วรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ สาม คือวัตถุประสงค์ของการวิจัย สี่ ขอบเขตของงานวิจัย ห้า ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ แล้วก็ หก คือวิธีการดำเนินการทางวิจัยครับ ในหัวข้อแรกความสำคัญและที่มาของปัญหาครับ ความสำคัญและที่มาของปัญหาเนี่ยก็คือว่าเมื่อมีโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตนะครับของหน่วยงานองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีผู้รับเหมาใช่ไหมครับเข้ามารับงาน เมื่อมีการดำเนินการของผู้รับเหมาก็จะมีการวางแผนโครงการนะครับ แล้วก็จะมีการจัดตารางดำเนินกิจกรรมโครงการนะครับ แล้วก็จะมีการติดตามวางแผนโครงการ เมื่อมีการติดตามวางแผนโครงการเนี่ยก็จะทางช่างควบคุมงานก็จะระบุระยะเวลาลำดับของตัวงาน ความสัมพันธ์ของงาน แล้วก็ตัวทรัพยากรต่างๆที่ต้องใช้ในตัวการก่อสร้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการจัดตารางดำเนินกิจกรรม และคงติดตามโครงการนะครับ ก็กำหนดวันเริ่มและสิ้นสุดสัญญาตามโครงการที่กำหนดนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาโครงการที่ระบุตามสัญญาจ้างครับ แล้วก็จะได้เป็นแผนงานโครงการ แต่ปัญหาคือว่าณปัจจุบันนะครับ ในการติดตามวางแผนโครงการเนี่ยจะไม่มีข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือไม่สามารถติดตามได้แบบ เรียลไทม์นั่นเองทำให้การติดตามโครงการเนี่ยไม่เป็นปัจจุบัน ส่งผลให้บางครั้งแผนงานโครงการเนี่ยล่าช้ากว่าแผน หรือว่าเวลาผู้บริหารหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องการติดตามแผนการแผนงานโครงการเนี่ยไม่สามารถติดตามงานได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ ในตัวของความสำคัญและปัญหานะครับ ก็คือว่าเอกสารรายงานประจำสัปดาห์เนี่ยไม่ได้มีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานก่อสร้างแบบเรียลไทม์นะครับทางชางและคณะนะครับในปี สองพันเก้า เนี่ยได้กล่าวว่าการไม่มีข้อมูลแบบเรียลไทม์เนี่ยเป็นอุปสรรคต่อความสามารถของผู้จัดการในการตรวจสอบกำหนดการต้นทุนและตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพอื่นๆในกิจกรรมของโครงการครับ แล้วก็ต่อมาครับของโอมานนะครับและคณะในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาบอกว่าแม้จะมีความก้าวหน้าล่าล่าสุดนะครับในการก่อสร้าง สี่จุดศูนย์ แต่การติดตามความคืบหน้ายังคงถูกครอบงำโดยแนวทางดั้งเดิม โดยใช้กระดาษบันทึกกิจกรรมในสถานที่นั่นเองครับ และความสำคัญและที่มาของปัญหาอีกหัวข้อนะครับ ก็คือว่าเพื่อลดผลกระทบนะครับ โครงการก่อสร้างถนนที่ล่าช้านะครับ โดยนาวลและคณะนะครับในปี สองพันห้า เนี่ยได้บอกว่า การตรวจสอบประสิทธิภาพการผลิตเป็นประจำสามารถช่วยให้ทีมผู้บริหารเนี่ยรับรู้ถึงปัญหาได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นและผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองครับ อีกคนนึงครับก็คือวิชากรจันชนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็คือได้กล่าวว่าผู้รับจ้างจะทำงานไม่ทันตามสัญญาที่กำหนดครับทำให้เสียค่าปรับทำให้สูญเสียเวลาในการติดตามในการแก้ไขติดตามประสานงานนั่นเองครับถัดไปนะครับก็คือ ความสำคัญและที่มาของปัญหาเนี่ยก็คือว่าการวางแผนโครงการก่อสร้างนะครับการวางแผนโครงการก่อสร้างนะมีความสำคัญมากต่อความสำเร็จของโครงการก่อสร้างการวางแผนอย่างมีระบบที่ดีสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง แต่ในทางตรงกันข้ามครับทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยจ่ายเกินกว่า ประมาณการได้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับโดยคนที่กล่าวไว้ก็คือคาราฮัน เอ็ม ที และคณะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับแล้วก็อาวิสูตรจิระดำเกิงครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับก็บอกว่าการวางแผนที่ดีเนี่ยจะช่วยให้โครงการนั้นๆเนี่ยดำเนินไปอย่างมีระเบียบแบบแผนช่วยให้สามารถคาดการณ์ได้ถึงปัญหาและอุปสรรคได้ก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้นจริงครับและช่วยให้มีมาตรฐานในการเปรียบเทียบความก้าวหน้าและสถานภาพรวมของโครงการ แล้วก็เอลไซยาดนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็บอกว่า ในการการระบุรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมในโครงการได้แก่ระยะเวลาดำเนินการของกิจกรรม ความสัมพันธ์ระหว่างกิจกรรมลำดับการก่อสร้างและข้อจำกัดต่างๆรวมถึงทรัพยากรที่จะใช้ในการดำเนินกิจกรรมเนี่ยต้องมีการระบุข้อมูลต่างๆด้วยนะครับในการที่จะวางแผนโครงการก่อสร้างนั่นเองครับ ต่อมาครับความสำคัญต่อมาคือการจัดตารางดำเนินกิจกรรมโครงการก่อสร้างเนี่ย โดยเอลไซเยสในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ได้กล่าวเหมือนกันนะครับว่าการคำนวณหาวันเริ่มและสิ้นสุดของแต่ละกิจกรรมจากข้อกำหนดในขั้นตอนการวางแผนและหาระยะเวลาของโครงการทั้งหมด และกอฟฟิด้า เอ็ม และคณะในปี สองพันยี่สิบ นะครับได้กล่าวต่อว่าการติดตามความคืบหน้าของโครงการช่วยให้ผู้บริหารระดับสูงสามารถปรับเปลี่ยนได้เมื่อความคืบหน้าของงานเนี่ยครับโครงการเนี่ยเบี่ยงเบนไปจากการกำหนดการที่วางไว้ตามแผนนะครับ ส่วนความสำคัญในหัวข้อต่อไปครับคือเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันติดตามและประเมินผลแผนการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตด้วยแพลตฟอร์มไลโคนะครับโดยภูริเอ็นและคณะนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับได้กล่าวว่าการติดตามความคืบหน้างานก่อสร้างถนน ด้วยตนเองมีข้อจำกัดในการรับข้อมูลที่แม่นยำดังนั้นควรนำเครื่องมือและเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการติดตามความคืบหน้าของงานครับ ต่อไปครับ หัวข้อที่สองคือวรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ วรรณกรรมและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยคนแรกนะครับที่ผมยกมาคือจะเป็นของซูเบอามัดเมมอนครับและคณะในปี สองพันหก ครับ เขาเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับในการติดตามความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่สถานที่ก่อสร้างครับ และเขาได้ทำการวางแผนงานด้วยการใช้เทคโนโลยีและระบบสารสนเทศครับ โดยเขาเนี่ยจะทำการวิเคราะห์แบบ แคด นะครับของอาคารในการติดตามความคืบหน้าครับ โดยเขาพอเขาทำการวิเคราะห์แบบ แคด เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะติดตามความคืบหน้างาน โดยการดูในโปรแกรม Microsoft Project ได้โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ซึ่งเขาบอกว่าช่วยให้ทีมผู้บริหารเนี่ยสามารถติดตามและควบคุมประสิทธิภาพของโครงการ ช่วยให้วิศวกรประจำไซต์งานเนี่ยและผู้จัดการโครงการนะครับ สามารถติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานได้ครับ ต่อมาครับของมานิโกพราวานะครับฟรัสและคณะนะครับในปี สองพันเจ็ด ได้บอกว่านะครับเขาเนี่ยได้ทำการจับคู่มุมมองของกล้องถ่ายภาพนะครับ ก็คือเขาเนี่ยได้ตั้งกล้องนะครับ ในการถ่ายภาพแล้วก็เปรียบเทียบกับโมเดลสามมิติที่สร้างขึ้น หลังจากนั้นนะครับเขาจะวิเคราะห์ภาพนิ่ง เพื่อระบุสถานะความคืบหน้าของงานนะครับ และเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลเป็นหมวดหมู่ เช่นพวกงานคอนกรีตงานไม้อัดงานเหล็กนั่นเองครับ หลังจากนั้นเขาจะทำการเปรียบเทียบภาพถ่ายรายวันนะครับ ที่กล้องที่ตั้งมุมกล้องเดิมครับถ่ายรายวัน และคำนวณค่าเบี่ยงเบนของเวลา หลังจากนั้นครับเขาจะทำการกำหนดรหัสสีครับให้กับภาพที่วางแผนไว้ตามแผนรหัสสีครับ เช่นเวลาเขาจะกำหนดรหัสสีตามสถานะความคืบหน้าครับว่างานแล้วเสร็จ หรือว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้าง หรือว่ายังไม่ได้ก่อสร้างครับ เป็นการกำหนดรหัสสีตามภาพนั่นเองครับ ต่อมาครับของชลดาเลาะฟอครับและพนิดาศรีมาวุฒิในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เขาได้ทำการจำลองแผนงานก่อสร้างอาคารนะครับ โดยใช้แบบจำลองสารสนเทศอาคารเหมือนกันครับ โดยการใช้การถอดปริมาณงานผ่าน Autodesk Revit ทรี ดี ครับ จากแบบ สอง ดี หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะทำการนำข้อมูลปริมาณงานนะครับ ไปวางแผนการแผนงานควบคุมด้านเวลาแล้วก็งบประมาณ แล้วก็นำแผนงานตัวนี้ไปสร้าง S-curve เพื่อติดตามงานครับ และพอหลังจากทำ S-curve แล้วเนี่ยเขาก็จะเขาก็ได้ใช้ Autodesk Navisworks นะครับ เพื่อวิเคราะห์ติดตามการควบคุมงานก่อสร้างอีกทีหนึ่งครับ ต่อมาครับก็เป็นของ จี เอ Centora ครับ แล้วก็ในคณะในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยได้ใช้เทคนิคการแสดงภาพนะครับ เพื่อติดตามความคืบหน้าของงานครับ แล้วก็เขาเนี่ยบอกว่าแสดงให้เห็นการเบี่ยงเบนของความคืบหน้าผ่านการซ้อนทับของแบบจำลองนะครับ คือเขาจะเอาแบบจำลองเนี่ยมาซ้อนทับกัน เพื่อหาความเบี่ยงเบนครับ แล้วก็เทียบแบบจำลองสี่มิตินะครับ ตามที่วางแผนไว้บนแบบจำลองพื้นผิว แล้วก็การวิเคราะห์พารามิเตอร์ ปริมาตรการตัดดินถมดินเพื่อหาปริมาตรความเบี่ยงเบนนะครับ คือเขาจะเป็นงานขุดดินแล้วก็ถมดินนะครับ หลังจากนั้นเขาจะดึงข้อมูลจากโดรนครับ โดยเอาโดรนเนี่ย ยู เอ วี ครับบิน แล้วก็เสริมด้วยพารามิเตอร์เนี่ยเชิงพื้นที่ช่วยควบคุมความคืบหน้าของงานนะครับ ต่อมาครับข้อที่สามวัตถุประสงค์การวิจัยครับ การวิจัยตัวนี้นะครับจะแบ่งด้วยกันสามข้อนะครับ หัวข้อแรกคือเพื่อศึกษานะครับรูปแบบการพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับที่ไม่ต้องใช้โค้ดในการทำระบบติดตามและประเมินผลแผนการดำเนินการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตนะครับด้วยแพลตฟอร์มไร้โค้ดครับ สองคือเพื่อสร้างแอปพลิเคชันติดตามและประเมินผลนะครับการดำเนินงานโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตด้วยแพลตฟอร์มไร้โค้ดครับ ส่วนหัวข้อที่สามก็คือเพื่อทดสอบแล้วก็ตรวจสอบประสิทธิภาพแอปพลิเคชันนะครับติดตามและประเมินผลการดำเนินการโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตครับด้วยแพลตฟอร์มไร้โค้ดนั่นเอง ส่วนขอบเขตของการวิจัยนะครับ ก็กำหนดไว้สามหัวข้อเหมือนกันครับ หนึ่งคือจะเป็นการพัฒนาระบบติดตามและประเมินผลแผนการดำเนินการก่อสร้างนะครับจะใช้สำหรับงานก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็นโครงการที่มีมูลค่าในการก่อสร้างเนี่ยไม่เกินห้าล้านบาทนะครับและระยะเวลาโครงการก่อสร้างเนี่ยไม่เกินหนึ่งปีครับ สองนะครับจะเป็นการพัฒนาระบบติดตามและประเมินผลแผนการดำเนินงานก่อสร้างนะครับถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตด้วยแพลตฟอร์มไร้โค้ดนะครับจะใช้เป็นแพลตฟอร์ม AppSheet นะครับในการเป็นตัวเครื่องมือในการติดตามนะครับสามจะทำการตรวจสอบระบบติดตามและประเมินผลแผนการดำเนินการก่อสร้างจากหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในเขตจังหวัดตรังนะครับ ห้าครับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับครับหนึ่งคือสามารถติดตามและประเมินผลแผนการดำเนินการก่อสร้างโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตนะครับแบบเรียลไทม์นั่นเองครับสองคือช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับการติดตามและรายงานผลโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายครับสามารถเข้าถึงได้ง่ายกับทั้งผู้บริหารและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ สามคือลดข้อโต้แย้งความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายนะครับที่อาจจะเกิดจากความผิดพลาดในระหว่างการก่อสร้างนะครับถ้าเกิดเราทราบล่วงหน้าเราก็สามารถวางแผนงานล่วงหน้าในการป้องกันความผิดพลาดได้ครับ หกครับคือวิธีการดำเนินการวิจัยครับ โดยวิธีการดำเนินการวิจัยนะครับก็คือจะมีการเก็บข้อมูลรายงานประจำวันนะครับที่ว่ามีการจดบันทึกเนี่ยเราจะทำการเก็บข้อมูลตัวนี้เข้าสู่ใน AppSheet นั่นเองครับ AppSheet เนี่ยเราสามารถบันทึกข้อมูลได้ทั้งด้วยคอมพิวเตอร์แล้วก็ในโทรศัพท์นะครับหลังจากนั้นพอบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยข้อมูลก็จะลิงก์เข้าไปใน Google Sheet นะครับ และเราก็จะมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งครับคือปริมาณงานตามสัญญาจ้างก่อสร้างนะครับจะทำการบันทึกข้อมูลไว้ใน Google Sheet เหมือนกันครับเมื่อข้อมูลมาอยู่ใน Google Sheet นะครับทั้งสองอย่างก็จะทำการเทียบข้อมูลนะครับในการติดตามงานโดยแสดงผลผ่าน Google Data Studio นะครับก็จะเป็นค่ากราฟในการติดตาม หลังจากนั้นพอได้กราฟนะครับในการติดตามก็จะแสดงผลข้อมูลเนี่ยให้กับทางผู้บริหารหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ให้ตัวช่างควบคุมงานหรือผู้จัดการไซต์งานในการดูนะครับในการตรวจสอบแบบเรียลไทม์นั่นเองครับเมื่อได้ตัวนี้เสร็จแล้วก็จะทำการทดสอบและตรวจสอบความถูกต้องครับ โดยในการทดสอบเนี่ยจะทำการทดสอบผ่านตัวอย่างโครงการก่อสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีตในอดีตนั่นเองครับ แล้วก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องด้วยการทดสอบแอปพลิเคชันในผู้ใช้งานจริงครับ ต่อมาครับก็จะเมื่อมีการทดสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการเขียนสรุปผลและบทวิจารณ์งานวิจัยครับว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้าง หรือว่าหรือว่ามีข้อดียังไงต้องนำไปพัฒนาต่อในด้านไหนบ้างครับ หลังจากนั้นครับก็จะนำเสนอบทความแล้วก็จะทำวิจัยในเสร็จสิ้นของการวิจัยนะครับ และนี่ก็ต้องเป็นทั้งหมดของตัววิจัยผมในครั้งนี้ครับก็ขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากครับ สวัสดีครับ